ฉันมีแฟนจากนาย Minecraft และแฟนนั้นไม่ใช่ผู้ชาย ในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นไปไม่ได้พี่ชายก็ระแวงเกินไปเกมเมอร์หญิงมีเยอะแยะไปโถ เป็นไงละมึงเจอหมากลางอาณาเขตอะจะเป็นธานอสได้ของครบ หรือไอหมอนี่ใส่เกราะ diamond แม่งก็น่ากลัวพอๆกันอะให้สตีฟใน Super Smash อะแม่งโกงนะเว้ย คือผมก็ไม่ได้เล่นนะ แต่เห็นว่าสตีฟใน Super Smash แม่งโกงจัดเลย แต่พอไปเห็น combo แม่งแล้วเออไอ้เหี้ยแม่งก็โกงอยู่ดีนั่นแหละ คือไอ้นี่ไม่ใช่กูคนเดียวใช่ไหมที่หลอนเห็นว่ามันเป็นหน้าเนี่ย หรือว่ากูหลอนไปเองหรือยังไงวะ เดี๋ยวกูเข้าไปดูใน Minecraft แป๊บ โอ้ย so cute อันนี้มัน texture pack อะไรอะ อยากได้เพื่อนเล่นออนไลน์แหละใช่ไหมเล่นคนเดียวมันเหงา มันก็ต้องหาเพื่อนมาเล่นใช่ไหม แบบว่าก็คุ้นๆคล้ายๆกันอยู่นะ ก็มีความคล้ายคลึงหรือเหมือนกันหรือคล้ายกัน เหมือนกันเป๊ะ <laughs> นี่แกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ก็ความตายมั้งไม่รู้ แต่ถ้าจะเจาะจงเกมก็จะมาจาก Minecraft อะไม่รู้สิ
Is your coffee, and your total will be $3. Oh, is there a card maybe that you want to try?
เห็นไหมกูบอกว่า gamer girl มันมีจริงไงว่าเกมเมอร์ผู้หญิงมันมีทั่วไปโถคลิปขุดทั้งโลก Minecraft part 1จากอีก 3 กับอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้กูขี้เกียจนับไอ้เหี้ยเยอะขนาดนี้ชีวิตที่กูมีเนี่ยจะดูมึงครบไหมแล้วมึงจะอยู่ครบถึงขั้นขุดหมดหรือเปล่าเนี่ยผมที่เผลอกดไปเสี้ยววิด้วยชาวเวล enchant เวล5แม่งไอ้เผลอกดไปนิดเดียวอยากกับ creeper ระเบิดหลุมเนี่ยอุ้ยชาวบ้านส่งข้อความมาเรามาอ่านหน่อยสิหยุดลักพาตัวพวกกูด้วยไม้ชาร์จอะไรแล้วพวกมึงอ่ะ กูจะทำมาทำไมอ่ะ เอาวางปุ่มเหยียบได้เนียนจังเลยอะครับเอาอยากรู้จังเลยอะครับว่าทำยังไงอะครับ อะไร มันโอเคนะที่จะเล่น Minecraft ในโหมดที่แบบว่า Keep Inventory On อะเพราะว่าวิดีโอเกมอะควรเล่นให้สนุกไม่ใช่เครียด คนเรามารับความเครียดได้ไม่เหมือนกันไง พออยากจะเล่นเกมก็ไม่อยากจะเครียดขนาดนั้นอะก็เปิดไปเถอะ ผมจะเป็นกระบอกเสียงให้แล้วผมจะรับจบด้วย ใครคิดว่าแบบว่าเอา Keep Inventory On แล้วมันกากอะมาบ่นผมเลย
เวรกรรม ช่างมันเถอะเรามาสปอนเซอร์
นั้นไงเราจับผิดมันได้แล้ว มันปล่อยเพื่อนตัวเองเดี้ยงเพื่อทำคลิปที่เห็นแก่ตัวของมัน
ใช้คุณมาทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่ครับผมเห็นแก่ตัว
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
คำที่พวกแกจะพูดต่อไปคือเธอรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายมัน
เธอรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายได้ไงวะ
กูไม่รู้ว่านะว่ามันเป็นซีรีส์มีมใครหรืออะไรใครทำอะแต่ที่แน่ๆคือมันมีคนส่งให้กูมาแล้วกูก็งงด้วย แต่กูก็ชอบนะเฮ้ยนี่มันเป็น mod หรือภาพตัดต่อหรืออะไรสักอย่างว่าคือถ้ามันมีอะไรแบบนี้นี่หรือมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้นะบอกผมหน่อยดิเฮียมันคืออะไรวะ ทำไมมันไม่เห็นติดไฟเลยอ่ะก็เพราะว่าคุณลืมเอาไปใส่ในโต๊ะ craft มาบอกมันต้องใส่โต๊ะ craft ก่อนนะมันถึงจะเป็นไฟอ่ะนายมากับเราเถอะนะอย่าให้เราต้องลักพาตัวนายเลยจะถามกูเหอะสภาพกูนี่ดูไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะคือการเป็นคนแปลกแยกและแตกต่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่ามึงมาอยู่ข้างล่างนี้ได้ยังไงทำไมมันถึงเจนมาอยู่ข้างล่างนี้ได้วะคือมองแวบแรกเนี่ยคุณก็จะตกใจเหมือนผมนะแต่ถ้าคุณจ้องดีๆนะนั่นมันคือรางรถไฟนั่นน่ะเชี่ยแอบทำหลอนอยู่นะเนี่ย และพี่ชายเทมแมวได้เร็วมากเลยนะแค่อันเดียวก็ได้เลยเหรอเมื่อคุณได้เพชรมา3อันฉันไม่อยากเล่นกับนายอีกต่อไปแล้วเฮ้ยก็คุ้มอยู่มันอึดอยู่นะใช้ได้นานด้วยหมายถึง diamond pickaxe นะส่วน pickaxe เหล็กก็เก็บเข้าคลังไม่รู้สิอุ้ยมองไกลๆนั่นเพชรหรือเปล่าเดินเข้าไปอ้าวมันพงหญ้าไอ้ bush อะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันอะพี่เบลเขาเป็นบ่อยมากเลยนะในคลิปเขาอะแบบว่าเฮ้ยนั่น diamond หรือเปล่าพอเดินเข้าไปอ้าวไม่ใช่คุณได้ยินมันไหมอย่าวิ่งอย่าหายใจและถ้าอยากจะทำอะไรก็ตาม อย่าหันหลังเด็ดขาด เคิร์กกิ้งกำลังมาและภาพแม่งอย่างได้เลยอะจาก Doctor Who ตอนหนึ่งอะไร Sweeping Angel อะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ขอเล่านิดนึงนะชอบมากเลยตอนเนี้ยคือไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยมันคือคลิปคลิปหนึ่งที่ตัวเอกหรือตาคนนี้เขาอัดไว้เว้ยและด้วยความที่มันอัดไว้แล้วเนี่ยมันเลยไม่สามารถคุยกับคนนอกทีวีได้แน่นอนว่าพอมันคุยไม่ได้อะมันหมายความว่าไอ้ตัวเอกหรือคนคนนี้เนี่ยเขาต้องเดาความเป็นไปได้ที่คนนอกจอจะถามและคนนอกจอมันถามอะไรนะพี่แกเขาตอบได้หมดเลยอยากกระเดาได้ทุกอย่างอะไอ้เชี่ยแม่งโคตรเจ๋งอะอย่างเช่นว่าถ้าให้คาดเดาว่าแบบพวกมึงคิดอะไรนะตอนเนี้ยมึงคงถามว่ากูจะเล่าให้มึงฟังทำไมก็ใช่กูอยากเล่าให้พวกมึงฟังแค่นั้น มันกลายเป็นความรู้พื้นฐานแล้วอะมันมีใครยังไม่รู้เรื่องนี้อีกไหมถ้ามีคนไม่รู้นะเนี่ยมึงส่งคลิปนี้ไปเพื่อนมึงคิดว่าเราได้บ้านในฝันแล้วอย่างวะดูจากสภาพนี่ไม่ค่อยใกล้เคียงนะไม่เหมือนเฮียเลยเลยเฮ้ย ไอ้กูจะหลับมึงเลิกยุ่งกับกูดิจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราได้ End Update วะ <gasps> เออวะที่ต้องถามคือเมื่อไหร่กูจะได้เชื่อเอ้ยเชฟแม่งก็ยิ่งคล้ายๆกันอยู่แม่งอยากกระหลุดมาจากเกมเตอร์ติดเลยวะเฮียและสุดท้ายนี้
Olha esse porra, cara. E eu acho que aquele bicho preto apareceu.
É, pior que é.
เรียบร้อยฮะโดนแดก